ครับวันนี้นะครับก็มาดำเนินคดีนะครับเพจของตำรวจนะชื่อเพจพระจันทร์ลายกระต่ายมี วี สอง กับ วี สาม นะครับเมื่อคืนเนี่ยเขาเอาคลิปเสียงของคนที่อ้างว่าชื่อณัฐพงศ์นะครับซึ่งเป็นบัญชีม้านะบัญชีม้าเนี่ยที่ผมได้มีการแจ้งความเมื่อวานนะครับมามากล่าวหาว่าผมเนี่ยเอาณัฐพงศ์เนี่ยไปเก็บไว้ที่เซฟเฮาส์ซึ่งผมไม่มีเซฟเฮาส์นะครับแล้วก็ไม่รู้จักกับณัฐพงศ์มาก่อนนะครับ ไอการที่ไปให้ใครมาทำคลิปเสียงแบบนี้นะครับมันทำให้ผมเสียหายวันนี้เลยมาดำเนินคดีในข้อหาพรบคอมพิวเตอร์นะครับยืนยันว่าณัฐพงศ์เนี่ยนะครับเป็นญาติกับดาบยาวซึ่งอยู่คนละฝั่งนะครับเป็นฝั่งที่ผมดำเนินคดีนะแล้วผมถ้าเกิดผมไปเอาตัวเข้ามาตั้งแต่เดือนตุลาเนี่ยนะถ้าแบบนี้เนี่ยผมมีความผิดฐานกักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วนะครับคนที่มีคลิปนะและที่จะมาแถลงข่าวนะครับกล้าๆหน่อยนะดำเนินคดีผมเลยนะไม่ต้องไม่ต้องดำเนินคดีลอยๆนะถ้าเกิดเก่งจริงนะครับดำเนินคดีว่าสิทธาเบี้ยบังเกิดกักขังหน่วงเหนี่ยวณัฐพงศ์เลยนะเอาให้สุดนะครับไม่ใช่ว่ามากล่าวหาลอยๆเป็นทนายอะไรก็ไม่รู้นะครับหลักฐานมันต้องมีแน่นหนาแล้วก็กล้าดำเนินคดีนะครับคดีนี้มันเป็นคดีใหญ่ที่ผมทำอยู่เนี่ยมันคดีระดับชาตินะมันไม่ใช่คดีที่สำหรับเด็กๆที่จะมาเล่นนะครับแล้วก็ ผมได้มีการตรวจสอบแล้วนะครับถามจาก คนที่ทำงานกับนายณัฐพงศ์นะครับปรากฏว่าไม่ใช่เสียงของนายณัฐพงศ์นะ ไม่ใช่นายณัฐพงศ์นะครับเป็นเสียงใครก็ไม่รู้พี่ๆผู้สื่อข่าวเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลบ้านเขาแล้วลองไปถามพ่อแม่เขาว่าใช่เสียงเขาไหมดีกว่านะครับนะไม่ต้องมาฟังจากผมไปฟังพ่อแม่เขาดีกว่าครับว่าสมมุติถ้าเป็นเสียงเขาแล้วก็ถามว่าณัฐพงศ์อยู่บ้านไหมทนายตั้มเอาไปหรือเปล่าถ้าเกิดทนายตั้มเอาไปเก็บไว้ทำไมไม่แจ้งความทนายตั้มไปแจ้งความเลยนะครับนะแต่อย่างแรกไปถามก่อนว่าใช่เสียงณัฐพงศ์หรือเปล่าก่อน มันเป็นขบวนการนะครับไอ้นี่เพจเนี่ยมันเป็นเพจตำรวจอยู่แล้วไอ้พระจันทร์ลายกระต่ายเนี่ยนะครับมันก็คือต้องการที่จะดิสเครดิตนะว่าผมเนี่ยไปอุ้มพยานฝั่งเขาตั้งแต่เดือนตุลา ผมจะไปทำแบบนั้นได้ยังไงผมเป็นทนายความนะครับจะไปกักขังใครไว้ในเซฟเฮาส์ต้อง สามสี่ เดือนแล้วเนี่ยนะอย่างนี้ต้องมีการล่ามโซ่ด้วยไหมแบบในหนังหรือเปล่านะครับเวอร์เกินไปแล้วนะอ๋อมันมันเป็นเพจของตำรวจอยู่แล้วครับตำรวจก็เป็นคนให้ข้อมูลเพราะเขาจะลงอะไรที่เกี่ยวกับตำรวจอยู่แล้วนะผมไม่ทราบวัตถุประสงค์ที่แท้จริงอะครับแต่ว่าไอการที่ทำคลิปมาแบบนี้นะมันก็คือเหมือนกับว่าต้องการที่จะเอ่อ discredit หรือว่าไอคนที่ออกมาเนี่ยอยากจะเอ่อมามีส่วนร่วมในเรื่องนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิด คนที่นัดตอนบ่ายเนี่ยนะผมบอกให้นะถ้าเกิดเขาส่งหมายนักข่าวนะครับแล้วไม่มีชื่อทนายตั้มไปเกี่ยวอะไรกับเขานะนักข่าวก็จะไม่ไปนะครับเขาก็ต้องอ้างอะไรที่เกี่ยวกับผมเพื่อที่นักข่าวเดี๋ยวจะรอทำข่าวเขานะครับถ้าเกิดว่าวันนี้เขามาแจ้งความตาสีตาสาหรืออะไรเนี่ยนะพี่ๆนักข่าวไม่มาหรอกนะครับเขามาก็เพราะว่าเขาต้องเอาชื่อผมติดอะนะทำให้ผมเสียหายด้วยนะครับแต่ก็ไม่กล้าที่จะมีการดำเนินคดีอะไรเลยไม่เคยเลยนะครับ
ฝากอะไรถึงช่วงบ่
ก็ฝากนะครับถ้าเกิดเป็นทนายที่เก่งนะครับแล้วก็กล้านะแจ้งความดำเนินคดีผมเลยว่าผมกักขังหน่วงเหนี่ยวพยานที่ชื่อณัฐพงศ์ไม่ใช่พยานผู้ต้องหาฝั่งตรงข้ามกับผมซึ่งณัฐพงศ์เนี่ยเป็นญาติกับดาบยาวนะครับดำเนินคดีเลยนะกล้าๆหน่อยนะครับ
มองว่าทนายฝั่งนั้นเขาแค่ต้องการแสงหรือว่ากระแส
แค่ต้องการแสงครับก็อย่างที่บอกครับถ้าไม่มีชื่อทนายตั้มในหมายที่เขาชอบส่งไปนะครับไปยื่นทนายตั้มตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับก็ไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เคยมีหลักฐานอะไรแค่สงสัยสงสัยแล้วก็เรียกพี่ๆนักข่าวไปทำข่าวนะครับแบบนี้ก็คือพวกหิวแสงอะแหละนะอยากจะอยากจะมีชื่อในคดีดังๆทั้งที่ตัวเองความสามารถก็ยังไม่ถึงนะครับไม่ทราบหรอกครับว่ามีบิ๊กตำรวจอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าแต่ว่าที่แน่ๆก็คือว่าเออมันมีไปปรากฏในเพจของตำรวจนะครับแล้วก็มีไปปรากฏอยู่ในเพจของนายอัจฉริยะไอเพจอะไรนะ อะไรอะไรรักตำรวจสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับก็น่าจะเครือข่ายเดียวกันทั้งหมดนะส่งกันเป็นทอดๆทนายคนนั้นก็ไม่กล้าเปิดคลิป ของในเพจตัวเองนะครับส่งไปให้เพจอัจฉริยะกับเพจของ พระจันทร์ลายกระต่ายเนี่ยเปิดนะครับอันนี้นะครับผมยืนยันได้เลยนะครับว่าไม่ใช่เสียงนายณัฐพงศ์อยากให้พี่ๆนักข่าวนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าเขานามสกุลอะไรนะแล้วไปสืบหาพ่อแม่เขาแล้วก็ถามว่าใช่ลูกตัวเองหรือเปล่าก่อน นะไม่ต้องมาถามผมถึงเรื่องเนื้อหาในนี้หรอกนะครับเพราะว่ามันก็แต่งขึ้นมาทั้งนั้นนะ
แสดงว่าตอนนี้มีข้อมูลคนที่เป็นเจ้าของเสียงตัวจริงแล้วใช่ไหมครับ
ผมไม่รู้ว่าเสียงใครแต่ว่าผมอะไปถามกับคนที่รู้จักกับนายณัฐพงศ์นะครับเขาบอกว่าไม่ใช่เสียงณัฐพงศ์ นะเสียงใครก็ไม่รู้แต่ถ้าจะให้ชัวร์ไปถามพ่อแม่เขาดีกว่าครับ
พี่ตั้มกำลังจะบอกว่าณัฐพงศ์ที่จะมาตอนบ่ายเป็นตัวปลอม
นะ ไม่ใช่ครับณัฐพงศ์ไม่ได้มาตอนบ่าย
อ๋อ
คนคนที่จะมาเนี่ยก็คือใครอะไอทนายคนนั้นนะครับจะพาใครมาก็ไม่รู้นะแล้วให้เขายืนยันด้วยแล้วกันว่าเสียงในนี้คือเสียงณัฐพงศ์ นะ
วันนี้มาแจ้งอะไรบ้างครับ
แจ้งพรบคอมพิวเตอร์ครับนะเอาเพจพระจันทร์ลายกระต่ายก่อนเลยนะอุตส่าห์ลงคลิปนะครับตรวจสอบหรือยังว่าเป็นใครอะไรยังไงนะ ผมเป็นทนายความนะครับไม่ใช่มาเฟียนะจะได้มีเซฟเฮาส์ไปกักใครเป็นเดือนๆแบบนั้นทำอย่างกับหนังนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าผมสร้างขึ้นมาก็สามารถที่จะแจ้งความดำเนินคดีได้เลยนะเหมือนกับวันนี้ที่ผมมั่นใจและผมมาแจ้งความดำเนินคดีไงครับ